สวัสดีค่ะคุณไลล่า
สวัสดีค่ะคุณจันจีวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ลืมไปแล้วล่ะค่ะว่าล่าสุดนะคะกรมประมงของเรานะคะเพิ่งออกประกาศอกพกรมประมงตัวฉบับล่าสุดออกมาเลยค่ะ
อ๋อประกาศอกพกรมประมงเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินบุคคลและผลงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ชื่อเต็มๆของมันนั้นเป็นยังไงแล้วก็เนื้อหาข้างในทั้งหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขของมันเป็นยังไงนั้นล่าสุดได้ข่าวว่ามีวิทยากรพิเศษมาอธิบายให้ฟังด้วยในวันนี้
หูยดีเลยค่ะพี่อาร์ตใช่ไหมคะรักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มพัฒนาระบบงานและอัตรากำลัง
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังกันค่ะว่าหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการประเมินบุคคลและผลงานประเภทวิชาการฉบับล่าสุดนั้นพี่อาร์ตแกจะมาอธิบายให้ฟังว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวกรมประมงทุกท่านครับท่านคงจะทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้เราได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การประเมินบุคคลและผลงานฉบับใหม่นะครับเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งหลักเกณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราออกมาทั้งหมด 2 ฉบับนะครับฉบับแรกก็เป็นสำหรับข้าราชการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ปกตินะครับอีกฉบับหนึ่งสำหรับข้าราชการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ ซึ่งทั้ง2ฉบับนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาสาระที่เหมือนกันนะครับท่านสามารถศึกษาข้อมูลจากคลิปนี้ได้พร้อมกันในทีเดียวนะครับ โดยสิ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในหลักเกณฑ์นะครับเราได้มีการนะครับปรับปรุงในส่วนที่เป็นการประเมินผลงานเพียงอย่างเดียวนะครับในส่วนที่เป็นการประเมินบุคคลนะครับขั้นตอนทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ขอย้ำนะครับว่าในเรื่องของการส่งตัวเล่มสีชมพูในการประเมินบุคคลนั้นยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับเราเปลี่ยนเฉพาะในเรื่องของตัวเล่มสีเขียวนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยเมื่อมีการประกาศนะครับรายชื่อผู้ที่ผ่านการประเมินบุคคลนะครับเล่มสีชมพูแล้วนะครับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับมีทั้งหมด4ประเด็นตามหลักเกณฑ์ตัวใหม่นะครับ โดยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะมีทั้งการตัดเงื่อนไขบางอย่างออกนะครับเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานนะครับรวมทั้งมีการเพิ่มเติมคำอธิบายนะครับเพื่อเพิ่มความชัดเจนในการดำเนินการนะครับสำหรับการประเมินผลงานของท่านให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในประเด็นแรกนะครับที่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของสัดส่วนของผลงานนะครับที่ท่านจะต้องนำมาส่งในตัวเล่มสีเขียวหรือการประเมินผลงานตัวเต็มนะครับ ซึ่งของเดิมนะครับในหลักเกณฑ์เดิมการทำเล่มตัวเต็มสีเขียวนั้นนะครับได้กำหนดไว้ว่าผลงานนะครับท่านสามารถส่งได้ไม่เกิน3เรื่องนะครับโดยอย่างน้อย1เรื่องจะต้องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ท่านจะไปนั่งนะครับโดยแต่ละเรื่องก็ต้องมีสัดส่วนนะครับไม่ต่ำกว่า10%นะครับรวมกันต้องได้ 100% อันนี้คือของเก่านะครับแต่ของใหม่นั้นเราได้มีการตัดในเรื่องของร้อยละออกนะครับมันก็จะเหลือแค่ว่า จะต้องส่งผลงานไม่เกิน3เรื่องนะครับมีอย่างน้อย1เรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ท่านไปนั่งนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มีการเพิ่มเงื่อนไขเข้ามาสำหรับกรณีที่ท่านจะประเมินเลื่อนเป็นระดับชำนาญการพิเศษนะครับโดยกรณีท่านจะเลื่อนเป็นชำนาญการพิเศษนั้นผลงานของท่านที่ต้องมาส่งนั้นจะต้องมีอย่างน้อย1เรื่องนะครับที่ท่านจะต้องมีบทบาทหลักนะครับหรือเป็นเจ้าของงานนะครับหรือเป็นหัวหน้าโครงการสำหรับงานวิจัยหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าท่านจะส่งผลงานมาชิ้นเดียวและอยากจะประเมินเป็นระดับชำนาญการพิเศษผลงานหนึ่งเดียวที่ท่านเอามาส่งนั้นนะครับจะต้องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่จะไปนั่งและจะต้องเป็นงานที่ท่านมีบทบาทหลักด้วยนะครับอย่างน้อยก็คือจะต้องมีเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับร้อยละ60หรือ70ขึ้นไปเนี่ยจะถึงจะทำให้ผลงานของท่านมีความชัดเจนว่าท่านมีบทบาทหลักในงานนั้นๆนะครับทีนี้ถ้าท่านยังแบ่งสัดส่วนอะไรยังไงไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนนะครับใน EP ถัดๆไปนะครับสำหรับประเด็นที่2นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลงานย้อนหลัง5ปีนะครับซึ่งอาจจะมีหลายๆท่านเนี่ยสงสัยว่าระยะ5ปีย้อนหลังเนี่ยนับอย่างไรนะครับหลักเกณฑ์ตัวใหม่ก็ได้มีการเพิ่มเติมคำอธิบายเพื่อความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าท่านจะนับได้ตั้งแต่ตอนไหนนะครับซึ่งการนับระยะ เวลาผลงานย้อนหลัง5ปีเนี่ยให้นับตั้งแต่วันที่ผลงานของท่านเนี่ยได้รับการลงนามจากผู้บังคับบัญชาหรือผอ.ของท่านนั่นแหละครับว่าวันไหนที่ผอ.ลงนามเห็นชอบอนุมัติอนุญาตหรือแม้แต่รับทราบการทำงานของท่านน่ะวันนั้นน่ะคือวันที่ผลงานของท่านแล้วเสร็จท่านก็นับวันนั้นนะครับกลับขึ้นมาถึงปัจจุบันว่ามันเกิน5ปีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายที่เพิ่มเติมอยู่ในนั้น สำหรับผู้ที่ทำงานวิจัยนะครับนับระยะเวลายังไงนะครับก็คือให้นับระยะเวลาที่ท่านส่งร่างโครงการนะครับวิจัยหรือดราฟแรกนะครับให้ผอ.ลงนามซึ่งวันที่ผอ.ลงนามก็คือวันที่งานของท่านแล้วเสร็จนะครับท่านก็เอาเวลานั้นมานับได้นะครับทีนี้เนี่ยก็จะขอแนะนำว่าจากนี้ไปเวลาท่านทำงานอะไรนะครับท่านควรจะมีหลักฐานในการทำงานนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านมีระยะเวลาแล้วเสร็จที่สามารถนำมาใช้ในการประเมินผลงานได้นะครับอย่างน้อยก็ควรจะมีบันทึกข้อความนะครับรายงานให้ผอ.ทราบนะครับผอ.จะได้มีการลงนามเพื่อท่านจะเก็บไว้เป็นหลักฐานในการทำผลงานได้นะครับ ทีนี้ในประเด็นที่3นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ผลงานตัวเต็มนะครับซึ่งของเดิมหลักเกณฑ์เดิมนะครับได้บอกไว้ว่าท่านต้องมีการเผยแพร่ผลงานเล่มเต็มนะครับในห้องสมุดนะครับแล้วก็ในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับซึ่งหลักเกณฑ์ตัวใหม่ได้มีการปรับปรุงนะครับว่าได้ยกเลิกตรงส่วนนี้ออกไปนะครับคือท่านไม่จำเป็นต้องเผยแพร่ผลงานในห้องสมุดหรือในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเนื่องจากเราเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลของท่านรวมถึงบุคคลที่3ที่ท่านมีการเขียนอ้างอิงในผลงานของท่านด้วยนะครับประกอบกับในหลักเกณฑ์ที่กพ.กำหนดก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีการเผยแพร่ในส่วนนี้นะครับเราจึงตัดตรงนี้ออกไปนะครับเพื่อเพิ่มความรวดเร็วนะครับแล้วก็ลดขั้นตอนทรัพยากรในการทำงานของท่านนะครับ ทีนี้นะครับอาจจะมีหลายคนสงสัยว่าแล้วมันจะมีการพิสูจน์ผลงานอย่างไรนะครับว่าผลงานนั้นเนี่ยเป็นผลงานที่เจ้าตัวทำจริงๆหรือว่ามีการ แอบอ้างผลงานหรือไม่นะครับซึ่งก็ขอเรียนว่าในขั้นตอนนี้นะครับได้ดำเนินการเสร็จสิ้นก่อนที่จะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับในขั้นตอนการประเมินบุคคล ซึ่งถ้าท่านสังเกตว่าในตอนที่มีการประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกการประเมินบุคคลนั้นนะครับทางกบค.ได้มีการเผยแพร่รายชื่อผลงานของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกประเมินบุคคลด้วยนะครับและก็ได้มีการเปิดโอกาสให้มีการทักท้วงณเวลานั้นนะครับว่าผลงานนั้นมีความถูกต้องมีการอ้างถึงบุคคลที่3หรือมีการ เคลมผลงานหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบและการท้วงติงอยู่แล้วนะครับถ้าท่านใดทำงานร่วมกับใครนะครับและเห็นว่าผลงานที่ผู้ผ่านการประเมินนั้นไม่ถูกต้องท่านสามารถทักท้วงได้นะครับในขั้นตอนของการประเมินบุคคลได้เลยนะครับเพราะงั้นขั้นตอนในเรื่องของการเผยแพร่ในส่วนของเล่มตัวเต็มจึงตัดออกไปได้นะครับ ทีนี้ในประเด็นสุดท้ายประเด็นที่4นะครับในเรื่องของ ขั้นตอนนะครับในการส่งตัวเล่มนะครับจากเดิมนะครับที่ท่านเนี่ยทำผลงานแล้วจะต้องมีการส่งให้คณะกรรมการกองรับรองนะครับ หลักเกณฑ์ตัวใหม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับให้ผู้ที่รับรองผลงานของท่านเป็นแค่ผอ.สำนักหรือผู้บังคับบัญชาของท่านเท่านั้นนะครับนั่นก็หมายความว่าท่านไม่จำเป็นต้องส่งผลงานผ่านคณะกรรมการกองแล้วนะครับเนื่องจากคณะกรรมการระดับกองนะครับมีหน้าที่แค่ให้คำปรึกษาแนะนำเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะลงมติตัดสินผลงานของท่านได้นะครับเพราะหลักเกณฑ์ที่กพ.กำหนดว่าผู้ที่ตัดสินผลงานของท่านมีเพียงแค่คณะกรรมการประเมินผลงานเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจึงตัดขั้นตอนนี้ออกไปเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการทำงานของท่านเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปถ้าท่านทำผลงานเสร็จท่านก็แค่ส่งใบรับรองนี้ให้ผู้บังคับบัญชาของท่านเซ็นท่านก็สามารถที่จะส่งผลงานนี้มาให้กับทางกองการเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับซึ่งจะเป็นการทำให้ขั้นตอนการทำงานของท่านนั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในหลักเกณฑ์ตัวใหม่ในเรื่องของการประเมินบุคคลและผลงานที่ประกาศเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับถ้าท่านต้องการศึกษารายละเอียดท่านก็สามารถดูจากเว็บไซต์นะครับของกองบริหารทรัพยากรบุคคลได้นะครับเราได้ มีรายละเอียดของตัวหลักเกณฑ์เอาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมตารางสรุปนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่มีการอัปเดตในเรื่องของหลักเกณฑ์ตัวใหม่ในตอนถัดไปจะมีเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณไลลาสำหรับเนื้อหาของประกาศอกพกรมประมงตัวล่าสุดก็คือประกาศอกพกรมประมงลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขสำหรับข้าราชการประเภทวิชาการในการเลื่อนระดับให้สูงขึ้นค่ะและ
ดีเลยค่ะคุณจันจิวันนี้เราได้ความรู้ไปเยอะเลยนะคะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมข้าราชการประเภทวิชาการท่านใดนะคะที่ส่งเล่มสีชมพูหรือเอกสารประกอบการประเมินบุคคลหากท่านส่งมาก่อนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะให้ท่านใช้หลักเกณฑ์ฉบับก่อนนะคะส่วนท่านใดที่ส่งมาตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ให้ใช้ตามเงื่อนไขตามประกาศหลักเกณฑ์ฉบับนี้ตามในคลิปนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณจันจิไว้คราวหน้าเราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรเจอกันได้ที่ช่อง YouTube HR
DOF Channel นะคะ
Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ